แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียัง อิสิปติเน มิกทาเย ตัตระโค ภควา ปัจ เจปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตาปัพพชิเตนะนะเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุมาสุกามะคันสุขันลิ กานุโยโคหิโนคัมโมโปถุชนิโกอนัริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตตกิละมัฏฐานุโยโคทุกโขอนัริโยอนัตถสันหิโตเอเตเต ภิกขเวอุโภอันเตจะ อนุปะคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยัมปิชังนะละภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิภานันทิราคะสหคตาตัตละตัตตาพินันทินีเสยยะทีทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโทจาโคปตินิสักโคมุตติอนาลโยอิทังโคปนะภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหาตพันติเมภิกขเว ปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทิโยอริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวะกีวันจะ วิกีวันจะเมอิเพกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังวาทสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพัมมเกสัสสมนาพัมมะนิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังวาทสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพัมมเกสัสสมนาพามนิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจปนะเมทัสสนังอุทปาทิอะกุปปาเมวิมุตติอะยะมันติชาตินัตถิตานิปนุปุณพโวติอิทะมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจาปนะเวยากาลนัสมิงพัญญมาเนอยัสมโตโกนทัญญัสสะวิรชังวีตะมะลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทยะธัมมังสัมพันตังนิโรธธรรมมันติปวัตติเตจะภควาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควาภาลานสียังอิสิปติเนมิกทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสมเนนะวาพรามเมนะวาเทเวนะมาเรนะ วา พรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวานังสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราธิกานังเทวานังสัทธังสุตวาจาวะติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวาสัทธังสุตวาพรัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควาภาราณสียังอิสิปติเนมิกทายเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสะมะเนนะวาพรามเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะชเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพัมมะโลกาสัตโทอัพภุคคัจฉิอะยัญจะทัสสะหัสสีโลกะธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุละโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโกโกนทัญโยอัญญาสิวัตะโพโกนทัญโยติอิติหิหังอายสมโต โกนทัญญัสสะอัญญาโกนทัญโยเตวะนามังอโหสีติเก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภควาติสิบธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอกาลิโกเอหิปัสสโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติสิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบสอง สักกัตตวา สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุขาวูปะสเมนตุเตสักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหูปะสามนังธัมมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเตสักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปะสเมนตุเต สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกลาตโยพุทธาสวีสตินายกาสเพปฏิติตาไมหังมัตเกเตมุนิสลาสีเสปฏิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิโตไมหังอุเลสัพพคุณากโลหัตเยเมอนุรุโทสาลีปุโตตทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทลาวลากัสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสสโปเทโลมเหสีติตวัตโกโสไมหังวัตเนนิจังปฏิทาสีคุณากโลปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทลาปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมาเสสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติมหาเทลาชิตวันโตชิโนรสาจรันตาสีระเตเชนะอังคมังเคสุสันติตาลตนังปุระโตอาสิทัจคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธาโมลปริตันจาอาตานาติยะสุตกังอาคเสทัชนังอาสิเสสาปากาลสันติตาชินานา นาวลสังยุตตาสัตตปากาลลังกตาวาตาปิตาทิสัญจาตาปาหิราชตุปัทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตสสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินาปัญชลามชัมหิวิหารันตังมหิตะเลสาธาปาเลนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุคุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัตถโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตลายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจรามิชินาปัญชเลติ สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากาพาหุงสหสมพินิมิตสาวุทันตังคลีเมขลังอุทิตโคลสเสนมาลังทานาทิธรรมมวิธินาชิตวามุนิโทตันเตชะสาวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมพิยุติตัสสะปะละติงโคลัมปนาลวกมะกมะตัสสะยาขังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนิโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงกชวลังอติมัตตภูตังทาวคิตกรรมัสนิวสุธารุนันตังเมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนิโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิอุคิตขคะมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทิพิสังขตมโนชิตวามุนิโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิกตวานกัตถมุตตลังอิวคปินิยาจินจายทุตวัจนังชนกายมเชสันเตนะโสมวิตินาชิตวามุนิโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวัฏเกตุวาทาพิโรปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปัสสลิโตชิตวามุนิโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชกังวิพุตังมหิติงปุตเตนะเทระพุชเคนะสมาปยันโตอิทูปเทสวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิทุกขาทิฏฐิพุชเคนะสุทัตหาทังพรหมังวิสุทธิชุติมิธิปกาพิธานังญาณาคเตนวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละพระอัตถคาทายโยวาจโนทินันทิเนสารเตมตันทิตวานะเนกวิวิธานิสุปัสวานิโมคังสุขังอธิกมายนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถ หิตายะ สัพพะปาณินังปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตปลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุมุหุตโตตสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิจีเตปทาขินาปทาขินานิกาตวานรพันตัตเทปทาขิเนภวตุสาภมังคลังรักขันตุสาปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต สิบห้า ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิตาธัมมะทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทาวิหารมันเดเทราจมชานวกาจะภิกขโวสาลามิกาทานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสะนิขมาจะอิสลาปะสันสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันตสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานินญานิกังธัมมะวลังปฏิเตเตสัพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยัมปิธาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนสุทธิงปะสัมปาปุณยามะธัมเมอริยปะเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุฒิภาวายาสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอรชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา สิบหก เทวตาอุโยชนะคถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวาตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สิบเจ็ด สุมังคลคถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสนทีโหนตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งผลถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน